พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นแบบอย่างเรื่องการออมให้กับประชาชนไทย และทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อธนาคารออมสิน ซึ่งเป็นสถาบันการออมที่สำคัญ ด้วยเหตุนี้ทางธนาคารออมสินจึงได้จัดสร้างสารคดีตามเสด็จสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อให้คนไทยได้รับรู้พระราชจริยวัตรเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ให้คนไทยได้รับรู้ ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการเก็บออมของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ว่า ทรงเก็บเงินค่าขนมไว้วันละเหรียญเพื่อซื้อจักรยานคันแรก และกล้องถ่ายรูปที่ทรงโปรดเมื่อพระชนมายุ 8 พรรษาด้วยพระองค์เอง และอีกหลายเรื่องราวที่พระองค์ทรงเป็นต้นแบบสำหรับการออมให้กับคนไทย ผู้อำนวยการธนาคารออมสินให้สัมภาษณ์ว่า เมื่อปี 2509 ในวาระครบรอบ 48 ปี สถาปนาธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินได้ถวายการรับฝากกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และหลังจากนั้นเป็นต้นมา ทรงฝากเงินส่วนพระองค์เป็นประจำเสมอ ในทุกวันที่ 1 เมษายน ซึ่งเป็นวันออมสินของทุกปี พร้อมกันนั้นยังให้ธนาคารออมสิน ถวายการรับฝากแด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วย นับว่าทรงเป็นต้นแบบการออมให้กับคนไทย
เป็นการตอกย้ำว่าพระมหากษัตริย์ของเราเป็นพระมหากษัตริย์นักออมนะครับที่มีการ ส่งเสริมให้ประชาชนคนไทยนะครับได้มีการออมมาตั้งแต่ หลายสิบปีที่ผ่านมานะครับตลอดช่วงรัชสมัยของพระองค์ท่านนะครับดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรง เน้นเรื่องของการออม ให้ประชาชนของพระองค์ท่านเนี่ยรักการออมมีการประหยัดอดออมมาโดยตลอดนะครับ
นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับการออมครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2559 ที่ทรงรับสั่งในวาระครบรอบ 50 ปี พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 และการเปิดอาคารสำนักงานใหญ่ธนาคารออมสินว่า การประหยัดอดออมเป็นรากฐานในการสร้างตัว และการสร้างฐานะของบุคคล ตลอดจนความเจริญมั่นคงของสังคมและชาติบ้านเมืองซึ่งธนาคารออมสินจะสืบทอดพระราชปณิธานตามพระราชดำรัสดังกล่าวสืบไป ด้วยธนาคารออมสินสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จึงได้จัดนิทรรศการตามรอยเสด็จพระราชดำเนินประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พร้อมจัดสร้างสารคดีในชื่อเดียวกัน 30 ตอน ที่ใช้เวลาถ่ายทำถึง 6 เดือน ระหว่างเดือนมกราคมถึงกรกฎาคม 2559 ก่อนเสด็จสวรรคต
ถ้าพูดถึงความผูกพันในเรื่องของการออมของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยมีความ มีพระราช ดำรัสพระราชหลายตอนเลยนะครับที่ให้ธนาคารออมสินได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการ ดูแล การออมของประชาชนนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ การก่อตั้งธนาคารออมสินเลยเนี่ยเมื่อก่อนเป็นคลังออมสินคลังออมสินเนี่ยนะครับ โดยรัชกาลรัชกาลที่6เนี่ยได้ทรงก่อตั้งเมื่อปี 2456 นะครับเป็นเวลา 103 ปี แล้วก็มาสถาปนาเป็นธนาคารออมสินนะครับในช่วง ถอยหลังไป 70 ปี ก็คือเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระองค์ทรงครองราชย์ นะครับเป็นปีเดียวกับที่ธนาคารออมสินได้สถาปนาเป็นธนาคารออมสิน
สำหรับสารคดีตามรอยเสด็จพระราชดำเนินประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จะเริ่มออกอากาศวันที่ 14 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 23 ธันวาคม ทางช่อง 9 อสมท ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8:55 น.เพื่อถ่ายทอดพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และครอบครัวราชสกุลมหิดล